สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับผมนะครับนายเม้งคินตันนะครับ ผมก็เป็น ผู้ที่ชอบการเลี้ยงปลาเหมือนกับเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะปลาน้ำจืดนะครับ ที่ชอบเรียนรู้และหาอะไรใหม่ ๆ นะครับ ก็คือจริงๆแล้วผมชอบเลี้ยงปลาและชอบดูปลามากกว่าที่จะ นั่งล้างตู้ปลานะครับ ล้างตู้ปลาก็เหนื่อย เปียกแฉะนะครับ บางทีมัน เลอะเทอะด้วยนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องทำเพราะว่าเราเลี้ยงเขาแล้ว เราเอาเขามาจากธรรมชาตินะครับ มาอยู่ในตู้บ้านเราหรือว่าเขาก็มีหน้าที่ให้เรามีความสุข เราก็ต้องมีหน้าที่ทำให้เขามีความสุขเหมือนกันนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องฮีเตอร์นะครับผมฮีเตอร์ในตู้ปลานะครับ มีความสำคัญยังไงกับปลานะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับความรู้ในเรื่องของฮีเตอร์ตู้ปลานะครับผมขึ้นครั้งแรกนะครับก็คือที่ยุโรปนะครับ เพราะว่าการเลี้ยงปลาสมัยก่อนนะครับ ก็คือสมมุติว่าเราอยู่ใน โซนร้อนเราก็จะเลี้ยงปลาในเขตร้อนนะครับ คนที่อยู่ในโซนหนาวเมืองหนาวเขาก็จะเลี้ยงปลาที่อยู่ในอุณหภูมิที่ บ้านเขาเลี้ยงอยู่นะครับ แต่พอมันมีการแลกเปลี่ยน มันมีการซื้อขายปลาข้ามโซนนะครับ ปลาเมืองร้อนก็ไปอยู่ในเมืองหนาวมากขึ้นนะครับ ปลาอโลน่าอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นปลาในเขตร้อนนะครับ ก็เป็นที่แพร่หลายเป็นปลาที่นิยมในทั้ง ยุโรปนะครับ ทั้งประเทศจีนนะครับ หรือว่าประเทศญี่ปุ่นที่ยังมีอากาศหนาวนะครับ ก็นิยมปลาอโลน่าเช่นเดียวกัน เพราะว่า เขาถึงบอกว่าปลาอโลน่าคือเป็นราชาของปลานะครับ ปลาแม่น้ำจืดไอ้ปลาน้ำจืดนะครับ ก็คือสวยงามมีสง่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเริ่มที่ปลาเมืองร้อนเข้าไปอยู่ในปลา ในประเทศที่เป็น ประเทศที่มีอุณหภูมิเย็นนะครับ ก็เลยทำให้เกิดกำเนิดฮีเตอร์สำหรับอควาเรียมฮีเตอร์ขึ้นนะครับผม ฮีเตอร์ในรุ่นแรกๆนะครับ ตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กๆนะครับ ก็ผมเกิดโตขึ้นมาก็จะเห็นฮีเตอร์ในตู้ปลานะครับ เป็นแท่งแก้วนะครับ เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ แท่งแก้วนะครับ แล้วก็การทำความร้อนนะครับ ก็คือใช้ขดลวดนะครับ ก็คือเสียบปลั๊กปรับอุณหภูมิที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ไม่ใช่หย่อนเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ เสียบปลั๊กแล้วก็ปรับอุณหภูมิที่เราต้องการนะครับ แค่นั้นเองการทำงานก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ การทำงานของฮีเตอร์ใน แท่งแก้วนะครับ ก็คือใช้ความร้อนนะครับ จากกระแสไฟฟ้านะครับ 220 โวลต์เข้ามานะครับ แปลงเป็นความร้อนนะครับ ผ่านขดลวดนะครับผม เพราะความร้อนผ่านขดลวดปุ๊บ มันก็จะทำให้เกิดไอร้อนขึ้นนะครับ การทำงานของฮีเตอร์ ในระดับ basic เบื้องต้นนะครับ ที่ยังไม่ได้พัฒนาก็จะการใช้การแตะนะครับ การแตะของวงจรนะครับ ให้มันสมบูรณ์แล้วก็ปล่อยแตะปล่อยนะครับ จะเป็นอย่างนี้ตาม ตามค่าที่เขาตั้งมาจากโรงงานนะครับ อย่างเช่น 100 วัตต์เขาอาจจะตั้งมาจากโรงงานว่าให้แตะกัน 10 นาทีแล้วปล่อย แตะปล่อยแตะปล่อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฮีเตอร์สมัยเริ่มต้นที่เป็นแท่งแก้วที่เป็นขดลวดนะครับ ที่ มีตัวหมุนๆนะครับ ปรับอุณหภูมิ พวกนี้จะยังไม่ค่อยมีในเรื่องของการคำนวณหรือว่าการตัดไฟนะครับ พวกนี้ถามว่า ใช้งานได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่ว่าก็จะมีอันตรายสำหรับคนและปลาพอสมควรทีเดียวนะครับ ข้อเสียของฮีเตอร์แท่งแก้วคือถ้ามันเป็นระบบที่ไม่มีการตัดไฟนะครับ พอเอาขึ้นมาเหนือน้ำปุ๊บความร้อนเจอความเย็นแก้วแตกนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยคืออันนี้คือข้อเสียของฮีเตอร์แท่งแก้วคือว่า มัน แตกง่ายนะครับ มันก็เลย อันนี้คือแบบที่1นะครับแท่งแก้วนะครับ แบบที่2ที่พัฒนาขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือแบบที่จะเป็นสแตนเลสนะครับ แบบนี้นะครับผม ฮีเตอร์ที่เป็นสแตนเลสเนี่ยก็จะ ให้ความทนทานมากขึ้นนะครับ กลายเป็นพัฒนามาเป็นรุ่นที่2ขึ้นมาก็คือเป็นฮีเตอร์ที่เป็นสแตนเลสนะครับฮีเตอร์ในสแตนเลสเนี่ยคือข้อดีเพิ่มขึ้นก็คือว่า สามารถทนทานนะครับ แล้วก็ไม่แตกนะครับผม แต่ตัวการควบคุมอุณหภูมิก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ใช้การแตะหยุดเหมือนเดิมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรถ้าเพื่อนๆทราบก็ ช่วยกันคอมเมนต์นะครับ มาแบ่งปันกันได้นะครับ ยินดี ครับ แท่งแก้วกับอลูมิเนียมนะครับ เราก็ดูที่วัสดุดูที่ material ของผู้ผลิตนะครับ ยี่ห้อที่เรามั่นใจนะครับในการเลือกซื้อนะครับ ตัวที่3นะครับ วิวัฒนาการต่อมาก็คือว่าฮีเตอร์จะเริ่มมีตัววัดอุณหภูมินะครับเขาเรียกว่า thermo sensor ตัวนี้เนี่ยจะช่วยอะไรนะครับ ก็คือจะช่วยตัดเมื่ออุณหภูมิเกิน overheat นะครับ คือเกินความต้องการนะครับ สมมุติว่าเราปรับไปที่ 35 แล้ว อุณหภูมิมันร้อนมาก เกิน 35 ฮีเตอร์ก็จะตัดการทำงานอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ในฮีเตอร์ที่กระเถิบขึ้นมาเป็นยุคกลางนะครับ ที่ การเลี้ยงปลาเนี่ยมากขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ ยุคปัจจุบันนี้นะครับ ยุคปัจจุบันยุคที่ 4 นะครับฮีเตอร์จะมีรายละเอียดมากขึ้นนะครับ ข้อแรกก็คือในเรื่องของหน้าจอบอกอุณหภูมินะครับ หรือหน้าจอ LCD หรือ LED นะครับผมก็จะมีหน้าจอบอกอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะครับ ข้อ 2 ก็คืออันนี้คือยุคที่ 4 นะครับ 4 ข้อ 2 ก็คือ ฮีเตอร์จะใช้สมองกลในการทำงานมากขึ้นนะครับ ก็คือมีการคำนวณนะครับ มีการคำนวณน้ำไม่ใช่ว่าทำความร้อนแบบพร่ำเพรื่อ ถ้าเป็นฮีเตอร์แบบแตะนะครับ เพื่อนๆถามว่าการเสียบปลั๊กไว้ตลอดเวลากินไฟไหมกินไฟแน่นอน เพราะว่าเขาทำงานตลอดเวลาเขาทำงานสลับเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่คือเขาถูกสั่งมาอย่างนั้น แต่ถ้าเป็นฮีเตอร์ในยุคปัจจุบันนะครับ จะใช้สมองกล สมองกลหมายถึงว่าเวลาเราเสียบปลั๊กเนี่ยเขาจะยังไม่ทำงานจนกว่าเราจะให้คำสั่งเขาว่าให้ ต้องการอุณหภูมิ 34 นะ ปุ๊บพอเรา ตั้งอุณหภูมิที่ 34 พอ ตัวฮีเตอร์ทำงานนะครับ จนน้ำอุณหภูมิเป็น 34 แล้วปุ๊บเขาจะหยุดการทำงานเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าฮีเตอร์ ที่ใช้สมองในการ control น้ำนะครับ ไม่ทำความร้อนเรื่อยเปื่อยไปนะครับ แล้วก็ประหยัดไฟนะครับฮีเตอร์แบบนี้จะประหยัดไฟ เพราะว่าจะทำความร้อนในช่วงเวลาหนึ่ง พอถึงความร้อนที่ต้องการจะหยุดนะครับ แล้วก็อันที่ปัจจุบันนะครับ เทคโนโลยีฮีเตอร์ปัจจุบันก็คือ เป็นการนำความร้อนด้วยแผ่นเหล็กนำความร้อนนะครับ หรือเขาเรียกว่า PTC นะครับผมก็คือเป็นแผ่นที่จะ กระจายความร้อนได้มากขึ้นนะครับ โดยที่เป็นฉนวนนะครับ ไม่ใช่ตัวนำไฟฟ้านะครับ เป็นฉนวนก็คือป้องกันไฟฟ้าด้วยนะครับ คือปกติถ้าเป็นขดลวดเนี่ยมันจะเป็นตัวนำไฟฟ้า ถ้าสมมติว่าขดลวดเปลือยๆอยู่ในน้ำไม่ได้นะครับ ไฟดูดนะครับ ก็เลยต้องมีแท่งแก้วหรือว่าสแตนเลสครอบไว้อีกทีหนึ่ง แต่ตัว PTC ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวกระจายความร้อนนะครับ โดยที่ตัวเองเป็นฉนวนก็คือไม่นำไฟฟ้านะครับ ก็คือจะปล่อยแต่ความร้อนอย่างเดียวนะครับทำให้อุณหภูมิเนี่ยในน้ำเนี่ยมันร้อนเร็วขึ้นนะครับ ก็ต้องมีในส่วนของเกราะป้องกันนะครับ ไม่ให้ปลาว่ายเข้าไปใกล้จนเกินไปนะครับ อันนี้คือเทคโนโลยีที่ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คือ PTC นะครับ ตัวนี้ก็เริ่มมีแพร่หลายและหลายยี่ห้อก็นำเข้ามานะครับ อย่างตัวนี้ในตู้ปลาเราก็เป็นฮีเตอร์ PTC ยี่ห้อคินตันนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้งานได้ดีมาก มีทั้งสมองกลนะครับ ตัดไฟประหยัดไฟนะครับ แล้วก็มีหน้าจอ LED บอกอุณหภูมินะครับ ตั้งแต่ 20 ถึง 34 องศานะครับ แล้วก็มีตัวนำความร้อนด้วยแผ่น PTC ซึ่งปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้สำคัญมากเลยฮีเตอร์ในอนาคตนะครับฮีเตอร์ในอนาคตนะครับในปี 2020 นะครับ ผมนะครับเป็นเหมือนเพื่อนๆ คือผมชอบเลี้ยงปลานะครับ พอเราเลี้ยงปลาเราก็อยากหาอุปกรณ์หา สิ่งที่ทำให้เราเลี้ยงปลาได้ง่ายขึ้น และเราก็สะดวกสบายขึ้นนะครับ ผมก็ชอบไปดูตามต่างประเทศที่เขามีงานโชว์เกี่ยวกับอุปกรณ์ของปลานะครับ และผมไปได้เจอฮีเตอร์ตัวหนึ่งซึ่งมันแบบว้าวมากนะครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ ฮีเตอร์ที่ว่านะครับตัวนี้จะเป็นฮีเตอร์ที่นำความร้อนด้วยรังสีอินฟราเรดนะครับรังสีอินฟราเรดมาจากอะไรนะครับมาจากเคเบิลไฟ ขอโทษนะครับรังสีอินฟราเรดมาจากคาร์บอนไฟเบอร์นะครับหรือภาษาไทยคือใยแก้วนำแสงนะครับก็คือตัว เส้นใยแก้วนำแสงที่นำสัญญาณโทรศัพท์นะครับสัญญาณ Wi-Fi นะครับปัจจุบันนี้ก็จะเป็นใยแก้วนำแสงกันเกือบหมดแล้วแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีใยแก้วนำแสงเพื่อนำความร้อนจากรังสีอินฟราเรดนะครับซึ่งเป็นรังสีที่ ปลอดภัยนะครับต่อปลาแล้วก็ต่อมนุษย์นะครับคือผ่านมาทางขดใยแก้วนำแสงตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับและก็ใส่สมองกลเข้าไปให้เขาคำนวณอัจฉริยะว่าคำนวณอุณหภูมินะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับในประเทศไทยนะครับมีแล้วนะครับเข้ามาจำหน่ายนะครับเป็นที่แรกเลยนะครับเป็นตัวนี้นะครับผม นี่ ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่า ฮีเตอร์ตัวนี้เขามีชื่อว่า Baby Octopus นะครับผม Baby Octopus เนี่ยเขานำความร้อนด้วยใยแก้วนำแสงนะครับนำความร้อนด้วยรังสีอินฟราเรดนะครับสามารถปรับเวลากลางวันและกลางคืนได้นะครับ2เวลานะครับมีความถี่ในการปรับช่วงเวลานะครับตั้งแต่10 องศาถึง 34 องศานะครับในแต่ละช่วงความถี่นะครับยังปรับทศนิยมได้อีก10ตำแหน่งนะครับก็คือ10ถึง34ก็คือ24องศานะครับช่วงความกว้าง คูณเข้าไปอีก10นะครับเท่ากับว่าตัวนี้ละเอียดถึง240อุณหภูมิเลยนะครับ ผมว่ามันเด็ดขาดมากเลยมันถ้าพูดถึงก็คือทันสมัยที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้นะครับข้อ3นะครับตัวนี้สามารถ จดจำวันที่คือบอกอายุของตัวเองนะครับตั้งแต่เสียบปลั๊กครั้งแรกปุ๊บจะทำงานตามเวลากลางวันกลางคืนนะครับถ้าสมมติว่าเราเปิดไฟตู้ปลาเนี่ยก็จะเป็นกลางวันแต่ถ้าเราปิดไฟตู้ปลาเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะ เซ็นเซอร์รับแสงเขาจะคำนวณอัตโนมัติว่าอยู่ในโหมดกลางคืนนะครับอันนี้เขาก็จะสลับพอเป็นกลางวันปุ๊บเขาก็จะข้ามนับเป็น1วันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอายุการทำงานของฮีเตอร์เนี่ยจะเป็นตัวแรกของโลกนะครับและเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศไทยก็สามารถหาซื้อได้ง่ายแล้วนะครับ ในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวผมจะมีช่องทางนะครับตอนท้ายคลิปนะครับถ้าใครสนใจนะครับอันนี้คือฮีเตอร์ที่ทันสมัยที่สุดในโลกนะครับแล้วก็ มาเมืองไทย ก่อนใครเลยนะครับถ้าใครมีความทันสมัยชอบฮีเตอร์อะไรที่มันแบบชิคๆแบบนี้นะครับเข้ามาดูได้นะครับหรือว่าสนใจก็ซื้อไปใช้ได้นะครับ นี่ก็คือวิวัฒนาการของฮีเตอร์นะครับจนถึงปัจจุบันนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ เพื่อนๆอยากจะซื้อฮีเตอร์แบบไหนนะที่ความชอบของเรานะครับแล้วก็ ขอให้มีพื้นฐานความรู้ในการซื้อฮีเตอร์นะครับเราก็จะทำให้ซื้อฮีเตอร์มาถูกกับตู้ปลาของเราแล้วก็ เหมาะสมนะครับแล้วก็ ปลอดภัยนะครับผม แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลที่น่าสนใจหรือว่ามีอะไรเสนอแนะให้ผมนะครับไปหา เพื่อเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับเพื่อนๆก็สามารถเสนอได้ในคอมเมนต์นี้เลยนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆที่ดูแล้วนะครับอยากติดตามผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอุปกรณ์ปลาใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะปลาน้ำจืดนะครับ ก็สามารถกด Subscribe นะครับที่ใต้คลิปนี้นะครับของเพจ ของช่อง YouTube นะครับ Kintons Thailand นะครับผมแล้วก็ผมก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเพื่อมาแนะนำให้อีกด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ